ก็กราบสวีดัสสวัสดี FC ทุกๆคนนะครับในช่วงนี้นะครับพี่ก็กลับมาอยู่ในช่วงของการทำ full team แล้วนะครับผมโอเค วันนี้จะพาทำ full team บาร์เซโลนานะครับซึ่งวันนี้พี่อยากได้นักเตะที่เรียกว่า <laughs> เป็นผู้รักษาประตูนั่นเองนะครับก็คือนักเตะตัวนี้นะครับเขาชื่อว่าอะไรเนี่ยเขาชื่อว่าแป๊บหนึ่งนะครับเขาชื่อว่าแป๊บหนึ่งไม่มีนะพี่แป๊บหนึ่ง
ก่อนอื่นนะครับใครที่ไม่มี coin นะครับ coin น้อยอย่าลืมทักไปที่เพจเติมเกมถูกที่สุดในไทยนะครับเติมได้เติมดีอย่าลืมทักไปนะครับผม
โอเคเขาชื่อว่า IÑAKI PEÑA นะครับผมโอเค เรากดดูก่อนนะครับซึ่งวันนี้พี่จะทำแบบได้ลุ้นๆไปนะครับผม ก็คือตัวนี้นั่นเองนะครับผม อินาซิโอ เปยานะครับผมโอเค เดี๋ยวพี่ขอดู scout แป๊บหนึ่งนะครับผมน้องๆโอเค ฟึบฮะ มา โอเควึบฟึบ ฟึบฟึบอะไรพี่ทำอะไรอยู่ไหนเนี่ย <laughs> น้องๆบอกใจเย็นนะครับพี่ดูในเว็บก่อนนะครับโอเค ก็จะ FC Barcelona นะครับ GK Awareness นะครับก็จะได้หรือว่าจะเป็น Defensive Goalkeeping Goalkeeper ก็ได้นะครับผมโอเค ยุโรป Jump GK Jump โอเค GK Awareness นะครับเราจะใช้เป็น GK Awareness นะครับโอเคก็จะได้เลยนะครับมา ก็เลื่อนมานะครับยุโรปอเมริกาก็มี โอเค มันจะติดอีกตัวหนึ่งมานะครับถ้าเราใช้4ดาวก็คือเนโต้นั่นเองแต่ว่าพี่ก็ยังไม่มีเนโต้นะครับแต่ถ้าเปิดรุ่นเนี่ยคือออกตัวนี้แน่ๆนะครับ 99.9 นะครับที่จะได้ตัวนี้แต่มันก็ไม่คุ้มนะครับเอาสเกลที่เป็น สีดาวเนี่ยไปเปิดเนี่ยมันไม่คุ้มนะครับน้องๆโอเคเราก็จะเลือกใช้เป็น2ดาวละกันนะครับหรือจะใช้เป็นตัวนี้ก็ได้นะครับ3ดาวเนี่ยก็ได้แล้ว แต่ว่า3ดาวก็ไม่ใช้ครับใช้เป็น2ดาวดีกว่า นะครับคุ้มกว่านี่แล้วก็จัดได้เลยนะครับนี่สบายๆครับใครที่ขาดผู้รักษาประตูดีๆเนี่ยจัดคนนี้ได้เลยนะครับบอกเลยว่า โคตรเหนียวนะครับเหนียวเหมือนกันเลยกับนักเตะที่เรียกว่าเป็นผู้รักษาประตูของอาร์เซนอลนะครับตัวนี้หน้าเหมือนนะครับเห็นไหม หน้าที่นะครับนี่ ใส่ชุดของทีมชาติไทยเรียบร้อยนะครับโอเค ได้มาแล้วกดล็อกไว้นะครับ ตัวนี้ตันที่เท่าไหร่มาดูซิตัวนี้ตันที่81นะครับตัวนี้ โอเค อ่ะ มาเดี๋ยวพี่ขอออกกลับจากตรงนี้นิดนึงนะครับทำตามนี้ได้เลยนะครับใครที่ต้องการนักเตะหน้าเหมือนซึ่งเป็นกองหลังไม่ใช่สิกอง ไม่ใช่กอง <laughs> เป็นผู้รักษาประตูครับโอ้โหจะพูดผิดไปไหนเนี่ยเราก็กดรับไปก่อนนะครับ สัก12ใบแล้วกันให้พี่แกนะครับให้พี่แกไปกินเล่นๆนะครับกินเล่นๆโอเค กันรับไปก่อนนะครับ พี่ทำไมไม่กด รับทั้งหมดละพี่คือถ้าพี่กดรับทั้งหมดเนี่ยสเกลมันจะเข้าไปในช่องสเกลนะครับผมและพี่ก็ต้องมาจัดใหม่ก็เลยต้องรับแบบนี้นะครับรอให้สเกลเต็มแล้วก็ค่อยมากด revert all เอานะครับผมโอเค อ่ะแบบนี้ไปก่อนนะครับช่วงนี้ลำบาก <laughs> ลำบากลำบน ขัดสนเงินทองหรือเปล่าอันนี้ไม่จริงนะครับเงินทองก็น่าจะมีใช้อยู่นะครับแต่ละคน โอเค มา training ให้เขาก่อนนะครับ โอเคค่อยทำไปทีละนิดนะผมการทำ full team ไม่ต้องรีบนะครับน้องๆทำไปวันละตัว2ตัวแล้วแต่ว่าเราหาได้นะครับหาไม่ได้ก็รอวันหลังนะครับผมไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบยังไงนักเตะก็โตขึ้นทุกวันนะครับไม่ต้องรีบหรอกนะครับเพื่อนรออยู่ <laughs> ใช่ไหมเพื่อนรอเล่นนะครับโอเค กดไปแบบนี้นี่ ตันที่58กันเลยทีเดียวอัพอีกครับยังไม่เต็ม37แล้วตอนนี้ โอเค37เลเวลนะครับไม่ใช่อายุ <laughs> โอเคจัดไปนี่แล้วก็จัดไปครับให้เขา สัก10ละกันครั้งนี้โอเค ชวบ เกินไหมเกิน41ไหม เกิน50ไม่เกิน <laughs> โอเคใกล้จะตันแล้วนะครับ ก็อัพได้ยาวๆครับใครที่ทำทีมบอลทองแดงเนี่ย ต้องเอาครับนักเตะหน้าเหมือนแบบนี้พี่มาแนะนำนะครับน้องๆต้องจัดแล้ว โอเค ให้ไปเลย10ใบสปอร์ตของฟรีพี่มีเยอะครับ จัดมาจะถึง58หรือเปล่าไม่น่าจะถึงนะครับ น่าจะถึงที่54โอ้53โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับผมตันที่58นะครับแต่เขาตันที่81นะครับนักเตะคนนี้ก็ลองดูแล้วกันใครที่ขาดกองไม่ใช่กองใครที่ขาดผู้รักษาประตูโอ้พูดผิดไป88รอบแล้วนะครับวันนี้ก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับโอเค จัดมา ให้ไป4ใบครับเอาให้เต็มครับเอาให้เต็ม โอเค มาเนี่ยก็ตันที่81นะครับโอเคเนาะ แล้วน้องๆก็จัดตามนี้ได้เลยนะครับใครที่อยากได้ทำตามพี่นะครับยังไงก็อย่าลืมกดรูปไลค์กด Subscribe ไว้เช่นเคยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีม Channel ทำคลิปต่อๆไปนะครับน้องๆก็อย่าลืมทำตามนะครับผมโอเคสำหรับตอนนี้ก็ขอลา FC ไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะจ๊ะแล้วมาเจอกันครับ
I believe in love.